สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soe Mayer Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะโสจะมารีวิวกระเป๋าปราด้านะคะ ก็ถือว่าเป็นใบแรกเลยนะคะ เพราะว่าโสเนี่ยไม่มีกระเป๋าปราด้าเลยนะคะ ชิ้นนี้ถือว่าเป็นชิ้นแรกนะคะ เนื่องจากว่า เห็นคนใช้เยอะแล้วคนก็ บอกว่ารุ่นนี้ใช้ดีนะคะ ก็เลยลองดูนะคะ แล้วก็เห็นแล้วราคามันแบบไม่แรงมากนะคะ แต่ว่าโสนำมาซื้อตอนที่ราคาเขาขึ้นแล้วนะคะ ปรับขึ้นแล้วนะคะ ก็มาดูแล้วกันนะคะ แต่จริงๆแล้วรุ่นนี้โสได้มานานแล้วนะประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็ได้ใช้นะคะ ใช้เกือบทุกวันเลย แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากนะคะ ก็มารีวิวให้เพื่อนดูนะคะ ซึ่งปราด้าเนี่ยได้เวลาเราสั่งซื้อมาเนี่ยเขาจะไม่มีกล่องให้นะคะ ก็จะมีแบบถุงผ้าแบบนี้มาให้นะคะถ้าซื้อในช็อปก็มีถุงกระดาษนะคะ แล้วก็ เป็นถุงผ้านะคะ เป็นผ้าแบบ ผ้านิ่มมากเลยถุงผ้าเขานะคะ เป็นผ้าไม่รู้ผ้าฝ้ายหรือเปล่าเขาเรียกผ้าอะไรแบบนิ่มๆเหมือน ไปมีขนๆเราเรียกไม่ถูกนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ นี่เป็นปราด้านะคะ Re-Edition 2000 นะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะเป็นกระเป๋าผ้านะคะ ซึ่งเขาก็จะมี เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเขาจะมีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ นี่เขาจะมีการ์ดมา มีการ์ดแบบนี้ มีการ์ดแบบนี้มาด้วยนะคะ เวลาเราซื้อนะ นี่นะคะ ก็ เป็นกระเป๋าผ้านะคะ เป็นผ้าไนล่อนเบามากนะคะ แล้วก็ใช้งานดีมากนะคะ ตัวสายเนี่ยโสเลือกสายเป็นสายผ้านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวสายผ้าเนี่ยสายมันเส้นใหญ่ดี ถ้าเป็นสายหนังเนี่ย ตรงนี้สายมันจะเส้นเล็กนะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าเป็นสายหนังเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีห่วงเราสามารถหาแบบสายยาวมา crossbody ได้นะคะ รุ่นสายหนังราคาเขาก็จะแพงกว่านะคะ น่าจะประมาณ 3-4 พันบาทละประมาณนั้นนะคะ รุ่นนี้ก็จะถูกกว่านะคะ คือข้อแตกต่างก็คงจะเป็นที่สายนะคะ คือสายหนังเนี่ยสายจะเส้นเล็กกว่า แล้วก็เขาจะมีห่วงนะคะ คือเราสามารถนำแบบว่าสายยาวนะคะมา crossbody ได้ แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาเย็บติดกันเลยนะคะ นี่ เย็บติดกันเลยก็จะไม่สามารถนำสายมาคล้องได้นะคะ แต่โสชอบที่สายเขาเส้นใหญ่ดีนะคะ แบบนี้เวลาสะพายอะไรเงี้ยมันไม่เจ็บบ่านะคะ คือความรู้สึกของตัวเองนะคะ คือพอสายเส้นใหญ่แล้วเวลาสะพายมัน ไม่กดทับที่บ่านะคะ ก็แต่ว่ารุ่นนี้ไม่น่าจะกดทับนะคะ เพราะว่ามันเบามาก คือตัวกระเป๋าเบามากนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าไนล่อนนะคะ นี่ ผ้าไนล่อนก็ใช้งานง่ายมากนะคะ คือแบบใช้ลุยๆเหวี่ยงๆได้เลยนะคะ โดนน้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ โดนน้ำก็เช็ดออกเพราะเป็นผ้านะคะ อันนี้โสใช้แล้วนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็จะให้ดูละกัน มันก็อาจจะมีมอมนิดนึงนะคะผู้โสอะ2 อาทิตย์นี่โสถือทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าใช้ดีนะคะ ก็ให้ดูด้านหน้านะคะ เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะคะของเขาเนาะ แล้วก็จะมีแท็กตรงนี้นะคะ เขาก็บอกชื่อรุ่นเลยนะคะ เป็น Prada Re-Edition 2000 นะคะ ตรงนี้นะคะ อะไหล่ก็จะเป็นอะไหล่เงินนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นผ้าไนล่อนแบบนี้นะคะ ก็จะมีคราบขาวๆบ้างนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าจริงๆอะเช็ดออกนะคะ คือโสใช้อยู่นะคะ วันนี้ก็ใช้นะคะ แต่มารีวิวให้เพื่อนดู ตัวก้นกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านข้าง ตัวสายเป็นสายผ้านะคะ สายผ้าสายเขาก็จะเส้นใหญ่เนาะ ถ้าเป็นตัวหนังสายเขาจะเส้นเล็กกว่านะคะ ตรงนี้ โสว่าสายผ้าแบบนี้มันทนนะคะ มันทนกว่านะคะ ถ้าสายหนังเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่แบบว่าสายแตกสายร้าวได้นะคะเวลาใช้นานๆแต่สายผ้าเนี่ยมันยากมากที่จะขาดนะคะ เนี่ยมันแบบว่าใช้เบี่ยงๆได้เลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะคะ คือรุ่นนี้ก่อนหน้านี้นะคะ ราคานะคะที่อเมริกาเนี่ย คือตอนแรกโสดูอะราคามันขึ้น 980 นะคะตอนเห็นในเว็บไซต์ แต่พอกดสั่งปุ๊บมันขึ้น 1,200 นะคะ คือเขาปรับราคาแล้วนะคะ คือรุ่นนี้ปัจจุบันก็ราคาอยู่ที่ 1,200 US ดอลลาร์นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็อยู่ที่ 30,000 ต้นๆนะคะ ก่อนปรับก่อนหน้านี้ก็คือ ก่อนปรับราคามันก็จะอยู่ 20,000 ปลายๆใช่ไหมคะ แต่พอปรับราคาปุ๊บมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ต้นๆนะคะ น่าจะ 33,000 เปล่าประมาณนี้นะคะส่วนก็กะเอานะคะ แต่ว่าอยู่ที่ 30,000 ต้นๆนะคะสำหรับใบนี้ ราคาปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเขาปรับราคาขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบคนใช้เยอะมากแล้วก็ใช้ดีมาก แล้วโสก็ได้ใช้แล้วใช้ดีจริง ๆนะคะ แล้วก็แบบใช้ถือทุกวันเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้ได้เข้ากับทุกชุดด้วยเพราะสีดำแล้วก็เป็นผ้าแบบนี้ ก็หยิบใช้ได้เลยนะคะ ตัวกระเป๋านะคะเดี๋ยวโสจะวัดให้ดูนะคะ ว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ จุดนี้ถึงจุดนี้อยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็วัดจากตรงนี้ถึงข้างบนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างอยู่ที่ 2 นิ้ว ก็ถือว่าเป็นใบที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เป็นขนาดดีเลยนะคะ ขนาด 9 นิ้วเนี่ยคือเป็นขนาดที่โสชอบนะคะ ขนาดแบบไม่เล็กไม่ใหญ่ และที่สำคัญใบนี้จุเยอะมากนะคะใส่ของได้เยอะ เยอะจริงๆนะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวโสจะใส่ของให้ดูละกันนะคะ โอเค โสจะใช้ใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ก็คือชอบมากเลย เพราะว่าทรงเขาจะแบบแบนๆเนาะ แบนๆแบบนี้ คือแบบใส่การ์ดได้ ใส่ธนบัตรได้นะคะ ก็เลยชอบมากนะคะนี้ก็จะเอามาใส่ให้ดูนะคะ เป็นแทนกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะ คือก็ใส่ได้สบายนะคะ นี่เห็นไหม ใส่ได้สบายเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ตัว mini pochette นะคะ ซึ่งด้านในก็จะเป็นเครื่องสำอางอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีพวก ตัวเจลล้างมือนะคะ มีแบบลิปบาล์มนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดีมากนะคะของ Chanel นะคะ ก็คือเป็นลิปบาล์มทาปากนะคะ แล้วก็ ปัดแก้มได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็อื่นๆนะคะ แบบเยอะมากเต็มเลยนะคะ เราก็สามารถ ใส่ในนี้ได้นะคะ นี่ จะใส่ให้ดู นี่เห็นไหมคะ ก็ใส่ได้เลย นี่เห็นไหม แล้วก็กุญแจรถยนต์นะคะ ก็ใส่ลงไป แจรถยนต์ และที่สำคัญขาดไม่ได้จะต้องใส่มือถือได้นะคะ ก็ใส่มือถือไป นะคะ ก็ค่อนข้างจะแบบ ใส่ของได้เยอะ เยอะมากนะคะ นี่ได้เยอะมากเลยเต็มนะคะ อันนี้ก็คือเต็มละ เต็มละ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือใส่ของได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ชอบมากนะคะ ใบนี้แบบถือทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ได้มานะคะ2 อาทิตย์เนี่ยก็ถือไปทำงาน ถือไปช้อปปิ้ง ถือใบนี้ตลอดเลย ไม่ได้เปลี่ยนใช้ใบอื่นเลยนะคะ เพราะว่าสีดำเข้ากับทุกชุดอยู่แล้วนะคะสำหรับสีนี้เนาะเราก็ใช้แบบง่ายมากนะคะสำหรับใบนี้ ก็ ถือว่า ก็ว่าทำไมคนนิยมจังนะคะสำหรับรุ่นนี้พอใช้แล้วใช้ดีจริงนะคะสำหรับรุ่นนี้ <laughs> ใช้แบบเหวี่ยงๆอะไรได้เลย แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะ คือที่นี่ฝนตกบ่อยมากก็ไม่ต้องกังวลตัวนี้นะคะ ฝนตกก็ไม่มีปัญหานะคะ แบบนี้โดนน้ำได้นะคะ ก็ หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวโสจะสะพายให้ดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ โสต้องไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย